สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's Up Twenty-nine กับดิฉัน ปรีนาภาการจนารัตน์ค่ะ บริษัท Far East Fame Line ดี ดี วี จำกัดมหาชน นำเสนอผลวิจัยเกี่ยวกับความรู้สึกของคนไทยที่มีต่องานดีไซน์ของผลิตภัณฑ์แนวรักโลก ผ่านแพลตฟอร์มวิจัยออนไลน์ First Cow ค่ะ The Wall Poster นำเสนอผลสำรวจเรื่องคนไทยรู้สึกอย่างไรกับงานดีไซน์ของผลิตภัณฑ์แนวรักโลก บนแพลตฟอร์มวิจัยออนไลน์ First Cow โดยผลสำรวจเผยคนไทยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชื่นชอบการออกแบบของสินค้า อาทิ ถุงผ้า แก้ว หรือกระเป๋า ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน รวมถึงมีการใช้งานอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวัน โดยมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มองว่าสินค้ากลุ่มนี้ดูเชย จนทำให้ไม่อยากใช้ และเมื่อพิจารณาพฤติกรรมในแต่ละเจเนอเรชันแล้วพบว่ากลุ่ม Baby Boomer เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์รักโลก ในขณะที่คนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z บางส่วนประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าเชย ไม่ค่อยอยากใช้ถ้าไม่จำเป็น ทั้งนี้หากพิจารณาจากคนที่ชื่นชอบการออกแบบของสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีการใช้ค่อนข้างบ่อยในชีวิตประจำวันพบว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง รวมถึงมีแนวโน้มมีรายได้ครัวเรือนสูงมากกว่ากลุ่มอื่นๆ นอกจากนี้ยังพบว่าเป็นคนในต่างจังหวัดมากกว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพค่ะ วันนี้ดิฉันปรีนาภาขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ